สามวันหลังจากที่สหพันธ์โลกเนี่ยได้ประกาศสงครามกับแพลนท์ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี CE เจ็ดสิบ เนี่ยนะครับกองยานสหพันธ์เนี่ยได้ยกพลมุ่งหน้าไปยังแพลนท์สมาชิกกลุ่ม Blue Cosmos ได้ลักลอบบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ขึ้นไปบนยานรูสเวลล์และติดมันเข้ากับโมเบียส Mobile Armor รุ่นผลิตจำนวนมาก และใช้มันยิงใส่ยูนิอุสเซเว่น ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองแสน รายเลย และหนึ่งในนั้นก็คือเลนอร์ซาร่าหรือแม่ของอาสรันนั่นเอง ภายหลังเหตุการณ์นี้ได้ถูกเรียกว่าวาเลนไทน์เลือด หลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้ทางแพลนเนี่ยคิดค้นอาวุธตัวใหม่ขึ้นมา เรียกว่า Neutron Jammer และในวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี CE เจ็ดสิบ ทางแพลนก็ได้เริ่มใช้ Neutron Jammer ในปฏิบัติการอูโรโบรอส โดยยิงฝัง Neutron Jammer ไปยังผิวโลกเป็นจำนวนมากก่อให้เกิดการรบกวนสัญญาณการสื่อสารเป็นวงกว้าง และทำให้โลกเนี่ยขาดแคลนทรัพยากรและพลังงานเป็นอย่างมากเลย